Oh my god. She took me to the sky. Oh my god. She showed me all the stars.
ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ Reaction เพลงใหม่ของ G-I-DLE กันนะครับ
눈부신 하늘에 시선을 가린 채 내 품 안에
ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าเพลงหน้านี้ก็คือเพลง Lion เป็นเพลงที่ mass มากนะทุกคน เพราะว่าคนที่ไม่ใช่ติ่งหรือว่าคนรอบรอบข้างแล้วเนี่ย ฟังแล้วแบบติดใจมาก เพราะว่าเพลงมันแบบมีความความ fierce สูงมากอะทุกคน ซึ่ง comeback รอบนี้ก็ เราไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเพราะเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ดูข้อมูลลึกเชิงเชิงลึกเยอะนะแต่ว่าที่เราดู teaser ก็คือ teaser จะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบผู้หญิงโดนทำร้ายนะ เพราะว่าแบบเหมือนตอนที่โดนฉากมินนี่โดนลากอะไรแบบนี้คือหน้าแบบจะดูเศร้ามาก แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ reaction เพลงนะก็คือ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงจะเป็นยังไงเนาะคือชื่อเพลงว่า Oh my god ก็คือต้องดูว่าเพลงมันจะเป็นความ fierce อีกเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเพลงล่าสุดอ่ะมันไม่ใช่เพลง comeback นะทุกคนมันไม่ใช่เพลงมันไม่ใช่เพลง comeback เพราะว่ามันจะเป็นเพลงที่แบบใช้แข่งในรายการ ซึ่งรอบนี้จะเป็นเพลงที่ comeback แล้ว ก็คือเราต้องเราจะดูว่าความ fierce ของเขายังอยู่อีกไหมความแบบเพลงลูกสาวกับเธอยังมีอยู่อีกไหมไปดูกันเลยทุกคน
눈부신 하늘에 시선을 가린 채 내 품 안에 안기네.
มินนี่โดนลาก
흐르는 음악에
ฉากเมื่อกี้สวยมากเลยทุกคน
바뀐 채 그대로
มินนี่สวย เลือดเหรอ
헤매 헤매 숨이 멎을 것 같이 녹아버릴 것 같이
ทุกคนมินนี่สวยมาก มินนี่สวยสุด มินนี่สวยมากโอ้โหโอ้
제멋대로 들어오지 위험하니 갖고 싶고 아픔까지 안고 싶고
เมื่อกี้สวยมากสวยไม่ไหว ทุกคนมันมีความแบบเวทมนต์เวทมนต์เปล่าเม magic อะไรงี้ โอ้โห มินนี่ โอ้โห ทุกคนมินนี่คือแบบไม่ไหวแล้วป้าเด่นมาก แต่ว่าเนี่ยสิ่งนี้คือเล่นใหญ่มาก ความแดนเซอร์เยอะมากอ้าวโอ้โห
시즌 절제는 어두운 블랙홀 속 가기 가게 지겨져 혼이 나간 채로 그저 어리버리
ทุกคนชอบฉากนี้อะฉากที่แบบรวมตัวกันแล้วก็อยู่ตรงกลางอะ
도와줘 날개 박시
นั่นมันคือลวดลวดลวดเหล็กใช่ปะทำไมอยู่ ทำไมมันสวยขนาดนั้นวะ โอ้โหอูกีอูกีคือแบบ ไม่ไหวอูกีคือไม่ไหวมากสวย ทุกคนมันดูมีความเป็นเวทมนต์ป่ะเราไม่แน่ใจนะแต่แบบ โอ้โหมินนี่ มินนี่ชุดนี้คือตายฆ่าตายหมดเลยค่ะถ้าทุกคนตายอ้อ อูกีปะ ไม่ใช่ ทุกคนสวยหมดเลยทุกคนนั้นแค่ลวดเป็นลวดลวดลวดเหล็กแต่ทุกคนลวดหนามที่เขากั้นรั้วทุกคนแต่ทำไมสวยขนาดนี้ โอ้โห background ใหญ่มากทุกคน โอ้โห หน้าดูเป็น queen ทุกคนแหละทุกคนดูเป็น queen หมดเลยอะดูแบบเป็นผู้ชนะหมดเลยอะแต่ว่าแบบมี feeling แบบการโดนกระทำอะไรแบบนี้ อ๋อมินนี่ มินนี่คือได้บทแบบเด่นมากเลยทุกคนไม่รู้คิดเองไหมแต่ว่าเราคือแบบ มินนี่คือเป็นตัวเด่นมากเลยทุกคนทำไมน้องสวยแบบนี้ สุดแล้ว Oh my god โอ้ จบเพลงแล้วก็ต้องพูดตามชื่อเพลงเลยทุกคนคือ Oh my god เลยจ้ะก็คือแบบมันดีจริงๆ เพลงอ่ะ ฟังรอบแรกถ้าคนไม่ใช่ติ่งนะถ้าฟังรอบแรกก็อาจจะ เอ๊ะเพราะมันจะมีความ เพลงทำนองเร็วช้าอ่ะเขาเรียกอะไรแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะเร็วเดี๋ยวจังหวะช้าไงก็ ถ้าไม่ได้คุ้นเคยกับวงการติ่งแบบเพลงเกาหลีมันก็จะ เอ๊ะนิดนึงแต่ว่าถ้าฟังรอบสองเราคิดว่า คือมันจะเลิศมากเว้ย ส่วนตัวเราจะชอบ เราชอบฉากที่แบบ รวมตัวมากทุกคนที่แบบ ทุกคนอยู่ตรงกลางในชุดสีดำมันก็จะมีแบบ ตัวเป็น background ตัวแดนเซอร์ที่แบบแต่งตัวคลุมหมดเลยอ่ะทุกคนมันดูเหมือนอารมณ์แบบ โดนสาปอะไรแบบนี้ทุกคนมันดีมาก มันดีจริงๆทุกคนก็คือตอนแรกอ่ะเรา เราคิดไว้เลยว่าเราจะไปคอนครั้งแรกที่เขาจะมาที่ไทยเพราะเขาเปิดที่ไทยเลยที่แรกใช่ไหมแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอ่ะทุกคนมันก็ต้องเลื่อนไปหมดเลยก็คือทุกคอนก็เลื่อนออกไปหมดเลยเพราะคอนกัสก็สองรอบแล้วจ้ะซึ่งเรามีบัตรทั้งสองใบแต่ว่าคอนก็โดนเลื่อนแต่เรายังเรายังกุมบัตรไว้เพราะเราต้องการจะไปเจอกับ เจ้าก้อนทั้งเจ็ดเนาะซึ่งถ้า วันคอนใหม่ของ G-IDLE มาเราก็จะไปเหมือนกันเพราะว่าเราชอบมินนี่กับอูกิมาก เดี๋ยวยังไงก็วันนี้ขอไปปั่นวิวต่อดีกว่านะทุกคนเนาะยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย
눈부신 하늘에 시선을 가린 채 내 품 안에 안기네. 흐르는 음악에.